วันนี้นะคะยุ้ยจะพาทุกคนนะคะมาทดลองขับรถยนต์ Nissan Kicks e-Power นะคะอยากบอกว่าที่นี่เป็นที่แรกนะคะที่จะได้มายนโฉมกับนวัตกรรมของ Nissan e-Power ตัวนี้นะคะก็คือเป็นรถพลังงานขับเคลื่อนไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปกันเลยค่ะ
ก็แค่นี้เอ้ย เร็วๆมึงเร็วๆกูรออยู่เนี่ย อันนี้ เซลล์นะฮะเซลล์คุณยุ้ยนะครับนี่ฟ้าบ มาแล้วนะครับตอนนี้ อยู่กับเซลล์ยุ้ยสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
อ่า
คุณ
วันนี้ผมมาจองรถครับผม
อ๋อค่ะคุณลูกค้าสนใจอยากได้รถยนต์รุ่นไหนคะสามารถสอบถามได้ค่ะ
โอเคอันนี้น้องยุ้ยนะครับ
สวัสดีค่ะป่ะพี่เดี๋ยวดูพาไปดูรถ Nissan Kicks e-Power มา
อ้าวไม่ได้จอดข้างในเหรอ
เพิ่งมาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยพี่เมื่อวาน
เอ อ
ตอนเย็นเนี่ยแบบโอ้โหลูกค้าเนี่ยสนใจเยอะมากนี่ตัวใหม่ตัวนี้ก็ใหม่เหมือนกัน
เฮ้ย เออ
ตัวนี้ก็ใหม่เหมือนกันค่ะเดี๋ยว
เฮ้ยทำไมอันนี้คือวันอาทิตย์ทำไมคนมันน้อยจังวะ
วันอาทิตย์เป็นวันเปิดทำการอยู่พี่แต่ว่าหมายถึงลูกค้าเขาจะนัดมาไม่เยอะเพราะว่าไม่ได้ทำงานเต็มระบบไง
อ๋อ
แล้วทีนี้หนูก็มาเนี่ยมาเวรกัน
อ๋อคือวันนี้เป็นเวรของมึง
สองคน ใช่
อ๋อเป็นเวรมึงมึงก็เลยต้องมาเข้าเวรอ่ะแล้วอย่างนี้เขาให้พิเศษอะไรไหม
ก็เงินปกติครับ
อ๋อ
อ่ามันจะมา
อ่ะแล้วเดี๋ยวพี่ถามเดี๋ยวเดี๋ยวกล้องแม่งมัวกล้องมัวอ๋อนี่คือตัวใหม่
ตัวนี้ตัวใหม่ล่าสุดเลยครับ Nissan Kicks e-Power เดี๋ยวพี่ไม่ต้องดูคันนี้
อ๋อไปดูทางโน้นโอเค
คันข้างบนหนูเตรียมไปให้พี่แล้ว หนูรู้ว่าพี่จะมาไงหนูก็เลย
อ่า
วันนี้ฝนตกเนาะ
อ๋อเอาแล้วอย่างนี้ถามหน่อยสมมุติว่าขายรถได้คันหนึ่งเนี่ยเขาให้เขาให้ส่วนแบ่งไงวะ
เอ่อตัวนี้เป็นความลับบริษัทค่ะไม่สามารถเปิดเผยได้
อ๋อเหรอ
แต่ถ้าใครมีเพื่อนแนะนำมาเนี่ยมีค่าแนะนำให้
เฮ้ยพี่ถามหน่อยไอ้กูถามกูถามมึงดีกว่า
อันนี้ก็
มึงขายรถมึงขายรถได้แบบมากสุดเดือนหนึ่งเท่าไหร่
มากที่สุดเนาะสิบเจ็ดคัน
สิบเจ็ดคันได้กี่บาทวะ
ใช่ไม่บอก <laughs> นี่ค่ะ
อ๋อนี่คือตัวใหม่ล่าสุด
เฮ้ยเราไปดูข้างหน้าพี่หม่องพี่หม่องต้องถ่ายจากข้างหน้าพี่มุมสาม ร้อยหกสิบห้า
อ๋อ อันนี้อันนี้คือรถที่เพิ่งเข้ามาเมื่อวานเหรอ
อันนี้ก็ยังซีลอยู่เลยยังไม่ได้ พี ดีไอ
อ๋อ
ยังไม่ได้อะไรแต่ว่าวันนี้จะให้พี่เป็นสิทธิ์คนแรกเลยคนคนแรกเลยที่จะได้ขับ
เฮ้ย
Nissan Kicks
อ๋อตัวนี้คือตัวใหม่
ใช่ค่ะตัวนี้เป็น Nissan Kicks e-Power ที่เป็นนวัตกรรมยานยนต์รายแรกของไทยที่นำระบบ e-Power มาใช้ e-Power คืออะไรตัว e-Power เนี่ยมันจะเป็นรถพลังงานขับเคลื่อนไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์
คือถ้าสมมติว่ากูซื้อคันนี้มันประหยัดกว่ารุ่นอื่นๆได้แน่นอนใช่ไหม
แน่นอนค่ะตัวนี้ก็คือถ้าสมมติอัตราการเหยียบในเมืองเนาะเราเหยียบแบบคงที่ชิวๆไม่ได้ไปแรงไม่ได้เหยียบกระแทกไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเราสามารถเปิดโหมดไฟฟ้า
อ๋อ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขับเลยก็ได้สบายชิวๆตัวนี้
อืมอ๋อคือตัวน้ำมันเนี่ยจะไปช่วยปั่นกระแสไฟเพื่อมาขับเคลื่อนรถ
ใช่ ใช่
อ๋อ
ตัวนี้ก็จะมีแบตเตอรี่ แบตเตอรี่จะอยู่ใต้เบาะนั่งคนขับด้านข้าง
อืม
ตัวนี้ก็คือไม่ต้องกังวลว่าบางคนอาจจะสงสัย เอ๊ะ เป็นรถไฟฟ้าแล้วไฟจะช็อตไหม ตัวนี้ไม่ค่ะ
อ่า
เพราะตัวนี้เขามีมาตรฐานการันตี
อืม
ก็คือเขาตรวจทุกอย่างคือแบบสุดยอดค่ะ nissan
เออมีตัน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 ไหนเปิดเปิดเปิดให้ดูหน่อยเปิดให้ดูหน่อย
<laughs> มันจะอยู่ข้างล่าง
อืม
เราจะมองไม่ค่อยเห็น
อ๋อคือตัวแบตเตอรี่จะอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
เนี่ยเนี่ยข้างล่างเนี่ยค่ะ เป็นก้อนอยู่ข้างล่าง
อ๋อ
ก็คือมันจะถูกซ่อนซ่อนทับอยู่
ก้อน ก้อนใหญ่ไหมอ่ะแล้วอย่างเงี้ยแบตเตอรี่แบตเตอรี่เนี่ยจะหมดอะไรยังไงตอนไหนแบบไหนมันใช้ได้
ไม่ไม่ใหญ่มาก มัน
ระยะยาว
มันมีบอกอยู่ที่หน้าจอเลยพี่ คือถ้าสมมุติว่าในกรณีที่
อ๋อ คือเหมือนแบบชาร์จโทรศัพท์ไว้เลยเหรอ
อ่ะอารมณ์เดียวกันมีโหมดชาร์จด้วย
ร้อยเปอร์เซ็นต์
มันมีโหมดชาร์จด้วยนะก็คือถ้าสมมุติว่าเราสตาร์ทเครื่องปกติใช่ป่ะ
อ๋อ
มันก็จะใช้ควบคู่กันระหว่างตัวน้ำมันปั่นไฟเข้ามา
อ่า
แบตเตอรี่จะถูกเก็บเมื่อแบตเตอรี่เต็มอ่ะท่านอยากขี่แบบไฟฟ้าอย่างเงี้ยพี่ก็กดโหมด
อ๋อ
อี วี ขับไฟฟ้าไม่มีเสียง ออกออกจากบ้านคือแบบแอบเมียไปเที่ยวอย่างเงี้ยพี่
อ๋อ อืม
ไม่ได้ยินเสียงเงียบมาก
อ่าเอ้ยเดี๋ยวลองทดลองขับดีกว่าไปเฮ้ยกูคนแรกเลยเหรอ
พี่คนแรกจริงๆ
เฮ้ยยะ
ไม่ใช่คันนี้นะคะ เดี๋ยวพาไปทดลองขับคันข้างหน้า
อ๋อมีอีกคันหนึ่งอ่ะเขาส่งมากี่คันเนี่ย
มาทั้งหมดโชว์รูมละสองคันค่ะมาทั้งหมดสี่คัน
อ๋อโชว์รูมละสองคัน โอ้โหเป็นคนแรกนะฮะที่ได้มีโอกาสมานะครับเป็นคิวน้องเฝ้าโชว์รูมพอดีนะครับก็เลยได้มีโอกาสไหนแล้วเจ้าคันไหนไปอ๋อ อะไรนะ
มีอีกสีหนึ่ง
เฮ้ยสีนี้สวยว่ะ
สีเทา
เฮ้ยเนี่ยขอดูหน่อย
สวยมาก ตอนนี้ไม่ได้กุญแจออกมา
อ๋อ
สีเทาแบบ
เฮ้ยอันนี้สีอันนี้สีอะไรอ่ะ
เทาเทาแบบเงาวับอะ
เทาแบบเงาวับ
ฮะ
ฟ้าโอ้โหแม่งเจ๋งว่ะ
เหมือนอารมณ์แบบคูเป้
เออ
คูเป้แบบ
เออว่ะ
เบนซ์บีเอ็มอย่างเงี้ยโอ้โหโคตรเท่อะ คลิปฉลามครับดูดูดูนึกว่าปลา
เนี่ยเออว่ะเออ สวยว่ะ
คันนี้แหละพี่ คันนี้แหละ
มึงจะซื้อคันนี้
ที่หนูจะพาพี่ขับ
โอ้โหคันเดิมมึงผ่อนหมดหรือยังอ๋อคือ
เชิญเชิญด้านนั้นครับเชิญด้านนั้นครับ
อ๋อเขาส่งสีส้มมาให้ลองสองอันเหรอ
ใช่กุญแจกุญแจจะไม่ต้องออกจาก
ไหนอะไรนะ
กุญแจไม่มีกุญแจ
อ๋อมีกุญแจ
กุญแจอยู่ไหน เอา
อ๋อกูขึ้นได้เลยเหรอ
เหยียบเหยียบอันนั้นได้เลยพี่หมูเพราะว่า
อย่าเหยียบตรงไหน
อันนี้ได้เลย
โอเค
ตัวนี้คือเดี๋ยวหนูจะสตาร์ทปุ่ม push start จะอยู่ตรงนี้จะอารมณ์รถสปอร์ตเลยนะคะ
อ่าไหนไหน เออไหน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 กูขอดูหน่อย กดปั๊บอันนี้สตาร์ทแล้วเหรอ
ดูดูดูหน้าจอหน้าจอ ที เอฟ ที เจ็ดนิ้ว
อ๋อ
เออเป็นไดล่ะหน้าจอ
เออเป็นไดละมึงคราวนี้
เป็นไดล่ะสวยบอทุกตัวน่ะตัวนี้จะเป็นก็คือตัวเครื่องเสียงจะรองรับ Apple CarPlay
อืม
ก็คือสมมุติว่าลูกค้าคนไหนที่
แต่กูรู้แล้วไม่ต้องบอกมันเทคโนโลยีขนาดนี้ละ
เออโคตรเจ๋งอะแม่ง
กูอยากลองขับดูอ่ะขับดิ
โอเคดูกล้องกล้องดูกล้องหนูซะก่อนดูกล้องหนูซะก่อน
เออกล้อง
อยากได้แนวไหนกล้องหนู
กล้องเป็นแอล อี ดี เหรอวะ
ใช่แต่พี่ไม่อยากดูเป็น แอล อี ดี พี่ก็กดถ้าพี่อยากดูเป็น แอล อี ดี เยสนึกว่าทีวี
เออไอ้เหี้ย
โอเค อันนี้เบรกนะคะเบรกจะอยู่ตรงนี้โอ้ยเรียบไหม
แต่รถกูพังอ่ะตอนนี้กู
นี้พี่ก็มาเอาคันนี้คันใหม่แหละงวดนี้ซื้อทะเบียนรถพี่
เท่าไหร่วะเท่าไหร่ดาวดาวเท่าไหร่
แปดแสนแปดแสนนิดๆดาวเริ่มต้นที่ดาวเริ่มต้นที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์
สิบห้าเปอร์เซ็นต์แปด
เครดิตดีเอาไปอีกดอกเบี้ยรถ
อืม
ใครมีรถคันเดิมมีหน้าเล่มอ่าโอเคโอเค
ไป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 เออเดี๋ยวครับมึงไม่ต้องมาขายกูเดี๋ยวก่อน
อันนี้อันนี้
แต่กูไม่ถ้ากูเอากูจะเอาสีนี้กูชอบสีนี้
หัวเกียร์แต่มันจะไม่ใช่เกียร์ของรถปกติ
อืม
นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูเกียร์หน่อยเกียร์เอง
เกียร์ก็จะอารมณ์แบบรถ
ไม่ใช่หัวเกียร์ปกติ
ใช่มันจะเป็นเขาเรียกอะไรล่ะหัวเกียร์ควบคุมไฟฟ้าอืมมันมันจะไม่ใช่เหมือนรถปกติ
อ๋อ คือมันไม่มีเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์อะไรอย่างงี้เหรอ
ตัวกล้อง ใช่ใช่ค่ะมันจะมีโหมดการขับขี่จะมีสามโหมดมี normal mode smart mode แล้วก็ eco mode
อ๋อ
กล้องก็สามารถดูตรงนี้ได้เลย
เออกล้องอันนี้กล้องกล้องโอเค
ใช่ภาพคมมาก
อ๋อนี่คมเหรอ
จ้ะ
<laughs> คือมึงขับเหมือนระวังอ่ะ
ใช่ใช่ต้องระวังสิพี่พี่คนแรกตื่นเต้นชิบหายเลยเนี่ย
เออเอาแล้วอย่างนี้ แล้วอย่างนี้เขาไม่ด่ามึงใช่ไหม
ฮะ
เขาไม่ด่ามึงไง
ขออนุญาตแล้วเรียบร้อย
อ๋อขออนุญาตแล้วโอเค เฮ้ย
อุ้ยพอพอพอเนี่ยค่ะประมาณนี้ค่ะอันนี้คือเราก็คือมันใช้ไฟฟ้าในการขับเดี๋ยวจะพาทดลองโหมดนี้
อ๋อมันพุ่งจวดเลยนี่ว่า อันนี้หมดอะไร
อ๋อตัวนี้แบตยังไม่ทำงานตัวนี้ว่าจะพาทดลองไง
ในแบตแมทมันดูตรงไหนวะ
แบตเตอรี่จะอยู่ตรงนี้ถ้าแบตเตอรี่มัน
อ๋อ
ถ้าแบตเตอรี่มันใช้เอ่อชาร์จได้เต็ม Eco Mode อ่ะก็สามารถตัวตัวตัว
เออ
อี วี อะค่ะตัวเนี้ยเป็นการขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้า
เออ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยที่ไม่มีเสียงอะไรทั้งนั้น
อืมแล้วตอนนี้มีเสียงไหม
ตัวนี้ใช้ใช้น้ำมันควบคู่กับการ
อ๋อตอนนี้ใช้น้ำมันอยู่
ใช้น้ำมันปั่นไฟอยู่แต่ถ้าเมื่อไรที่เรากด
อืม
อี วี คือเสียงทุกอย่างจะไม่ได้ยินเลย
อืม
ประมาณนั้น
แต่กูยังได้ยินเสียงตูดตูดอยู่เลย
อันนี้คือพี่ไม่คาดเบลต์ค่ะ
อ๋อคือผิดที่กูนี่เอง
ใช่ค่ะ
แต่มึงก็ไม่ต้องขับเร็วก็ได้มั้งกู
อ๋ออยากให้รู้ว่า
ได้ดีได้อยู่โอเค
ใช่ก็คือนี่แหละที่เขาเรียกว่ารถพลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือขับเหยียบรอบมาศูนย์ปื๊ดหลังติดเบาะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ต้องถ้าใครได้เข้ามาทดลองขับอ่ะหนูว่ามีซื้อพี่จริง
อืม
ระบบรถดีจริงตัวนี้ก็ก็จะเป็นพวกปุ่มควบคุมต่างๆนะคะมีพวก
โอเค เออ อ่ะแล้ว
Cruise Control ให้
แล้วซื้อได้ของแถมอะไรของแถมอะไรบ้าง
ตอนนี้ที่เรารู้ๆนะถ้าสมมติ
เออมึงขับไปขับขับไปขับไป
ที่เรารู้ๆเนาะถ้าสมมติว่ารถเป็นรถใหม่อ่ะคือคือส่วนลด
มันมีมันมี
ของแถมจูงใจก็จะเป็นพวกประกันชั้นหนึ่งอ่ะมีให้
อ๋อมันมีอยู่แล้วมีทุกค่ายอยู่แล้ว
ใช่แล้วก็จะเป็นดอกเบี้ยพิเศษสำหรับลูกค้า
อ๋อดอกเบี้ยพิเศษเอ้ยถามหน่อยไอ้ตัวเนี้ยมันมีพวกแต่งเติ่งอะไรไหม
มีค่ะ
อ๋อมีแต่งด้วยชุดแต่ง
เบาะเบาะพี่ตัวเบาะตัวเบาะก็สามารถเปลี่ยนสีได้นะเบาะเปลี่ยนเป็นสีส้มส้มส้มออกเหลืองๆอ่ะ
อ๋อชุดแต่ง เฮ้ย
ตัวนี้เบาะเบาะสามารถเปลี่ยนสี two-tone
อ๋อ อ๋อคือเปลี่ยนเป็นหนังใช่ไหม
ตัวนี้ก็หนังค่ะแต่เป็นหนังดำแต่ถ้าใครอยากแต่ถ้าใครอยากเปลี่ยนนะก็คือ
โอเคโอเคกู ไม่กูเข้าใจว่าเบาะ แอล อี ดี เปลี่ยนสีได้ความหมาย
อย่าพึ่งนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาเข้าซองดีๆนะครับ
อืมมึงควรเปลี่ยนรถนะยุ้ย
พี่หนูอยากได้มาก
มึงควรเปลี่ยนรถเลยแหละ
ไหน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 ตังอยู่ไหนอย่าหาทำ
นี่ไงนี่ไง
เดี๋ยวรอซื้อเทสได้เนี่ยนะ โคตรเท่แต่ชอบคันกระบะคันนั้น มาค่ะ เข้ามาในโชว์รูมเย็นๆ
เออโอเคอ่ะเดี๋ยวกูกลับแล้ว
ฝากร้านค่ะ
เพราะจริงๆจริงๆก็จริงๆก็ขายหลายหลายรุ่นใช่ไหม
ฝากร้านได้เหรอ หลายรุ่น มีอเมล่า เทอร่า ซิลฟี่ เทียน่า เอ็กเทล
อ่า
กระบะนาวาร่า
รุ่นไหนรุ่นไหนขายดีรุ่นไหนขายดี
เนี่ยค่ะ ไฮไลท์พี่ Nissan All New Almera ใหม่
อ๋อตัวนี้ตัวนี้เท่าไหร่
เพิ่งเปิด ตัวนี้ราคาเอ่อราคา top เอา top top เลย top top ก็ทุกคนเอื้อมได้ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน
อืม
บาท ตัวนี้ข้าราชการเนี่ยรับรถรับรถถูกมาก
เอาเขามี เขามีโต๊ะสนุกให้ด้วยแทงด้วยเหรอวะ
มี pool ข้างบนค่ะจะขึ้นไปดูไหมคะ
มีเสียงกุ๊กอะเออไปดูหน่อยไปดูไป
จะขึ้นไปดูไหมคะ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาเข้ามาทัวร์ทัวร์ มีโต๊ะ pool ข้างบน แล้วก็มีร้านกาแฟเป็นกาแฟสดนะคะ ด้านนี้เลยค่ะ ตามยุ้ยมาเลย
อ้าวแล้วมึงเอ้ยยุ้ยเลิกงานกี่โมง
ห้าโมงค่ะ มันจะมืดๆหน่อยคุณลูกค้าขออนุญาตนะคะ
อ๋อ มีโต๊ะพูอ๋อครับ
จะมืดๆหน่อยนิดนึง
โหพี่เขาแทงคนเดียวเลยนะ
<laughs> พี่สนใจไปแจมกับพี่ไหมเนี่ยค่ะวันนี้บา
<laughs> อ๋อนี่คือ
วันนี้บาริสต้าไม่มา ก็จะมี
อ๋อบาริต้ามาเอ้าแล้วมึงไปบาริต้ากูไหมล่ะ
อาหารมีอะไรไว้บริการ วันนี้เลยไหมพี่
เอาไปไหมล่ะ
อ้าวสักเท่าไหร่
ดื่มกันเลยแล้ว
จะสักเท่าไหร่ เนี่ยค่ะก็ประมาณนี้
<laughs> โอเคโอเค
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจอยากจะมาทดลองขับ หรืออยากจะมาดู Nissan Kicks ตัวจริง คันนี้ที่เป็นไฮไลท์ของของ Nissan ณตอนนี้นะคะ ก็ติดต่อสอบถามยุ้ยเข้ามาได้เลยนะคะ ก็เซลล์ยุ้ยยินดีบริการ นะคะอยากบอกว่ารายการนี้ค่ะ
อ๋อ
หม่องได๋ค่ะ หม่องไดเป็นรายการแรกที่ <laughs> ที่ได้มาสัมผัสกับ All New Nissan Kicks ตัวเป็นๆ
เฮ้ย อย่าใช้คำว่ารายการนี่วะมันมันดูแบบมันดูแบบมันดูแบบทางการนี่กูตกกูตื่นเต้นหมดแล้วเนี่ยเออเดี๋ยวคนอื่นเขาก็อิจฉา
เหรอ เหรอโอ้ย ไม่พี่รายการนี้อยากบอกเลยว่ารีวิวที่เที่ยวอะไรอย่างงี้ก็เด็ดนะ
<laughs> แม่งมีอวยด้วยป่ะเฮ้ย
<laughs> ก็ก็เดี๋ยวขออนุญาตฝากเบอร์
อ่ะอ่ะแล้วเบอร์ยุ้ยเบอร์ยุ้ยเออ
อ่าศูนย์ เก้า ห้า ห้า หก สาม สอง สาม ห้า เก้า ค่ะก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้จองคิวทดลองขับอะไรอย่างเงี้ยถ้าสมมุติไม่ได้ขายเฉพาะคลิกนะคะ
อ๋อ
ขายรถยนต์ Nissan ทุกรุ่น ถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้
ครับ พลิกเร็วๆครับพลิกเร็วๆครับ เฮ้ยมีตัวคีบไหม
เฮ้ยยกออกยกออกยกออกก่อน
ยกอะไรล่ะ
ยกไอ้ไอ้
ฟันเหรอมึงมามึงมาแล้วเรามายก คราวนี้แม่งดูไม่ออกแล้วไอ้เหี้ยว่าอันไหนอันไหนผงหมาล่าอันไหนฝุ่นขี้เถ้ามัน
พอพอเนี่ยมันเริ่มแห้งแล้วใช่ไหมเราก็ทาปั๊บแค่เนี้ยทา
อ่า อ่าโอเค
ทีทีทีทาเนี่ย
โอเค
เพื่อเพื่อให้ผงมันติดไงเพื่อให้ผงมันติด
อันนี้ก็ยังไม่โรย
ยังไม่โรยปุ๊บเสร็จปุ๊บเอาพริกอีกทางหนึ่งอีกทางหนึ่ง
อ่าโอเคครับ อันนี้ไม่น่าจะได้แดกแล้วเนี่ย
เออได้แดกเหมือนเดิมแดกได้เชื่อกูสิอีกครั้งหนึ่งทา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 เพื่อให้ผงมันติดเฉยๆ
คลิปนี้นะครับดูนะครับใครที่แบบอยากขายหมาล่านะครับดูไว้นะครับเป็นอาชีพได้จัดไป
ถูกแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับอุ้ย
อ่ะเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราใส่จานนะครับใส่จาน ครับอ่ะจัดได้สวยจัดได้สวยเหมือนเอาเหมือนขายเลยนะสวยงาม